สวัสดีค่ะ พี่มินเองค่ะจากช่อง min story ค่ะ หลังจากที่ค้างคาไปตอนเปิดถุงนะว่าพี่มินจะมารีวิวนี้ ก็เลยพาน้องปูอัดอีกแล้วมารีวิวขนมนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องปูอัดจะชอบไหมนะ แกะเลย อ๋อข้างในเขาเป็นถุงนี้นะคะ โอ้ถุงก็ซิปล็อกดีนะ เราลองแกะ โอ้ไหมเดี๋ยวเราให้น้องปูอัดชิมนะปูอัดจะ กลิ่นคล้ายๆนมน้ำผึ้ง หอมมากดูนะคะปูอัดชอบไหม แต่ว่าปูอัดชอบนะเห็นไหมปูอัดกินใหญ่เลยไหมคะ โอเคผ่านเด็กๆกินได้ค่ะโอเคค่ะวันนี้มิมีและน้องปูอัดลาไปก่อนนะใครอยากเจอน้องตัวไหนหรืออยากให้น้องตัวไหนมารีวิวนะคอมเมนต์ด้านล่างนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย